สวัสดีทุกท่านที่หลงทางมายังช่องนี้ ก่อนที่จะไปรับชมกันเนี่ย ขอฝากช่องทาง TikTok เมะไหมงะเอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจกันด้วยนะจ๊ะ เนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้ ผมจะพาทุกคนมาทำความรู้จักบุคคลที่ปรากฏชื่อในท้ายตอนที่ 65 ของมหาศึกคนชนเทพซิกฟรีสนักฆ่ามังกรและขอใช้ภาพซิกฟรีสจาก Fate Grand Order ชื่อของซิกฟรีสนั้นถูกกล่าวถึงในท้ายตอนที่ 65 โดยท่านสักยมุนีหรือบุตดา โดยพุทธองค์ทรงตรัสให้สักตะคินโทกิหนึ่งในตัวแทนฝั่งมนุษย์ ออกไปตามหาบุรุษปราบมังกรนามซิกฟรีดชายผู้ที่จะก้าวมาสั่นสะเทือนแล็กนาล็อกซิกฟรีด จากบทกวีมหากาพย์นิเบลลุงกลีจากปกรณัมนอสที่มีโอดินเป็นเทพสูงสุด ขอเริ่มต้นตำนานด้วยคนแคะนามว่าอันวารี อันวารีอาศัยอยู่ในนิเฟลเฮม เขาได้หลอมแหวนวิเศษขึ้นวงหนึ่ง มีชื่อเรียกว่านิเบลลุง แหวนวงนี้มีอำนาจบันดาลให้เกิดแหวนทองคำที่มีรูปลักษณ์เดียวกันขึ้นมาได้อีก 9 วงทุกๆคืน และความบันเทิงเลิงไส้ได้เริ่มต้นขึ้น เมื่อโลกิตัวป่วนแห่งแอสการ์ดมาเห็นแหวนวิเศษวงนี้จึงเกิดความโลภเขาใช้กำลังช่วงชิงเป็นของตน อันวารีจึงสาปให้ทุกคนที่ครอบครองแหวนนี้ต้องประสบกับความหายนะ และในท้ายที่สุดโลกิเองก็พบกับชะตากรรมนั้น ด้วยคำสาปที่ติดมากับแหวน เทพโลกิผู้นี้แทนที่จะได้ดิบได้ดีอยู่ในแอสการ์ดเพราะจอมเทพโอดินชื่นชอบในไหวพริบปฏิภาณของเขาเป็นอย่างมาก กลับกลายเป็นถูกลงทัณฑ์ทรมานไปชั่วกัปชั่วกัลป์ จนเกิดสงครามแล็กนาล็อก ซึ่งก่อนหน้านั้นแหวนนิเบลลุงได้ตกไปอยู่ในถ้ำสมบัติของพญามังกรพาฟเนีย เอาละก่อนนำทุกคนเข้าสู่มหากาพย์ของซิกฟรีดผมขอเท้าความไปยังบุนฮิลหนึ่งในนักรบชั้นสูงของมหาเทพโอดิน ณช่วงเวลาหลังจากเทพโอดินได้รับนิมิตถึงสงครามแร็กนาล็อกที่ใกล้จะอุบัติขึ้น โอดินจึงคิดหาวิธีการต่างๆ เพื่อรับมือกับศึกสงครามในครานี้ หนึ่งในนั้นคือการรวบรวมเหล่าวิญญาณนักรบทุกคนที่ตายยังสนามรบนำพามายังดินแดนวันฮาล่าเพื่อฝึกให้พวกเขามีฝีมือการต่อสู้ เพื่อเป็นกองกำลังในศึกแร็กนาล็อก แต่แล้ววันหนึ่งได้เกิดเหตุที่เปลี่ยนแปลงโชคชะตาของบุญฮิลไปตลอดกาลสงครามของสองนักรบ อักนาและยามกันนาบรุนฮิลได้รับคำสั่งจากโอดินว่าให้ช่วยเหลือยามกันนาแต่บุญฮิลขัดคำสั่งไปเลือกอักนาเพราะเล็งเห็นว่านักรบหนุ่มผู้นี้จะพัฒนาฝีมือตนเองจนแข็งแกร่งขึ้นมาได้ในอนาคต ผลของสงครามครั้งนี้จึงเป็นฝ่ายของอักนาได้รับชัยชนะ ซึ่งการกระทำครั้งนี้ของบรุนฮิลสร้างความโกรธให้แก่โอดิน โอดินโกรธบุญฮิลเป็นอย่างมาก โอดินจึงถอนสิทธิ์การเป็นเทพจากบรุนฮิลและลงโทษบุญฮิลให้ลงมาสู่โลกมนุษย์ และยังขังนางไว้ ในปราสาทหลังหนึ่ง พร้อมสาปให้บุญฮิลกลายเป็นเจ้าหญิงนิทราอยู่บนเตียง ห้อมล้อมด้วยไฟศักดิ์สิทธิ์และจะคลายคำสาปนี้ได้มีเพียงรักแท้จากผู้กล้าเท่านั้น แค่นั้นยังไม่พอ โอดินยังแถมคำสาปสมนาคุณให้อีก เมื่อเจ้าฟื้นขึ้นมา และรู้สึกตัวว่าเจ้าได้รักใครสักคน ความรักที่เจ้ามีต่อคนผู้นั้นจะไม่มีวันสมหวัง และมันจะเป็นการนำพาเจ้าไปสู่ความตาย พูดง่ายๆก็คือ บุญฮิลจะตายเพราะความรัก และเมื่อตายลงความผิดทั้งหมดก็จะได้รับการให้อภัย และช่วงเวลานั้นเองซิกฟรีดหรือซิกเกิร์ตชายหนุ่มผู้กล้าหาญรักการผจญภัย และมีพละกำลังมหาศาลมาตั้งแต่เด็ก เขาได้เดินทางสั่งสมชื่อเสียงไปจนพบเข้ากับถ้ำของมังกรพาฟเนีย ผิวหนังของมันนั้น แข็งแกร่งทนต่อทุกศาสตรา แต่มีจุดอ่อนอยู่ตรงช่วงท้องทำให้ซิกฟรีดขุดหลุม และรอให้มังกรพาฟเนียเลื้อยคลานผ่านออกมา หลังจากนั้นซิกฟรีดใช้ดาบแกลมแทงเข้าตำแหน่งหัวใจของมังกรพาฟเนียจนถึงแก่ความตาย ซึ่งตำนานซิกฟรีดสังหารมังกร ถือเป็นต้นแบบของตำนานอัศวินกับมังกรทั่วยุโรปในเวลาต่อมา ซิกฟรีดได้พบขุมสมบัติที่พาฟเนียเฝ้าอยู่ รวมถึงแหวนวิเศษนิเบอร์ลุงด้วย อาถรรพ์ของมันทำให้เขาไม่สนใจต่อสมบัติชิ้นอื่นๆ ซิกฟรีดนำมันขึ้นมาสวม และยังได้ทำพิธีอาบเลือดมังกรเพื่อความอยู่ยงคงกระพัน แต่ระหว่างทำพิธีนั้นมีใบไม้ร่วงลงมา และไปปิดบริเวณหัวไหล่ด้านหลัง ซึ่งร่างกายส่วนนั้นจึงเป็นที่เดียวที่ไม่ได้ชโลมไปด้วยเลือดมังกรทำให้เป็นจุดอ่อนของเขาในที่สุด ซิกฟรีดเดินทางผจญภัยมาจนถึงฮินเฟล จนพบเข้ากับเปลวไฟประหลาดที่ลายล้อมรอบปราสาท เขาจึงควบม้าคู่ใจกระโดดข้ามกองเพลิงเข้าไป และได้พบเจอกับบรุนฮิลนอนหลับอยู่ เขาจุมพิตเธอทำให้เธอตื่นขึ้น ทั้งสองหลงรักกันในทันที แต่ซิกฟรีดยังคงต้องผจญภัยต่อไปอีกสักระยะหนึ่ง เขาจึงสัญญาว่าจะกลับมารับบุญฮิลไปแต่งงาน โดยเอาแหวนนิเบอร์ลุงให้บุญฮิลเป็นแหวนมั่น เพราะไม่รู้ว่าแหวนนี้คือแหวนต้องคำสาปซึ่งทั้งคู่ได้อยู่ด้วยกันสักพักหนึ่ง บรุนฮิลได้ถ่ายทอดเวทมนต์ให้แก่ซิกฟรีดทั้งหมด ต่อมาซิกฟรีดได้เดินทางเข้าไปยังอาณาจักรของกษัตริย์กวีคี ซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของแม่น้ำไลน์ กษัตริย์องค์นี้มีมเหสีชื่อกริมฮิลซึ่งเป็นแม่มด มีโอรสธิดาหลายองค์ แต่ที่เด่นที่สุดคือกุนน่าและกรูดุลซิกฟรีดและกุนน่ากลายเป็นเพื่อนรักกัน ขณะที่กรูดุลก็หลงรักซิกฟรีดกริมฮิลผู้เป็นมารดา อยากให้ลูกตนเองสมหวัง จึงวางยาวิเศษทำให้ซิกฟรีดลืมเรื่องของบรุนฮิลจนในที่สุดซิกฟรีดกับกรูดุลได้แต่งงานกัน นี่คือจุดเริ่มต้นของแหวนอาถรรพ์นิเบอร์ลุง กับมนุษย์คนแรกและอดีตวัลคิรี่ที่ครอบครองมัน และด้วยอาถรรพ์ของแหวนทำให้กุนน่าหลงรักบุญฮิลเพียงเพราะแค่ได้ยินเรื่องราวของเธอเท่านั้น กุนน่าทุกข์ทรมานจากความลุ่มหลงซิกฟรีดที่ความจำเสื่อม เขาจำไม่ได้ว่าเคยรักบุญฮิลได้ตกปากรับคำจะช่วยเพื่อนรักให้สมหวัง ทั้งคู่จึงเดินทางไปยังฮินเฟล และพบว่าปราสาทนั้นยังคงมีเปลวเพลิงล้อมรอบอยู่ ซึ่งกุนน่าไม่สามารถเข้าไปได้ เนื่องจากกุนน่าไม่ใช่บุรุษที่คู่ควรกับบรุนฮิลซิกฟรีดจึงใช้เวทมนต์แปลงกายเป็นกุนน่าและควบม้าคู่ใจข้ามเปลวเพลิงได้เป็นครั้งที่สองบรุนฮิลที่เฝ้ารอคอย เมื่อเห็นว่าผู้ที่ข้ามกำแพงไปได้นั้นไม่ใช่ซิกฟรีดก็ผิดหวังเป็นอย่างมาก แต่เธอก็ทำอะไรไม่ได้ จึงยินยอมแต่งงานกับกุนน่าไปโดยปริยาย ซึ่งในส่วนนี้จากตำนานอื่นๆ ก็ได้กล่าวเอาไว้ว่าบรุนฮิลได้ออกจากฮินเฟลไปก่อนหน้านั้นแล้ว และไปเป็นราชินีที่ไอซ์แลนด์ ซึ่งกุนน่าก็เป็นหนึ่งในเจ้าชายจากดินแดนต่างๆ ที่หมายปองในตัวเธอ เมื่อเธอได้พบกับซิกฟรีดอีกครั้ง และเธอเห็นว่าเขาจำเธอไม่ได้ เธอจึงประกาศว่าถ้าใครเอาชนะเธอได้ในการประลอง เธอจะแต่งงานกับเขาผู้นั้น ซึ่งซิกฟรีดก็ปลอมตัวเป็นกุนน่าไปประลองกับบรุนฮิลจนได้รับชัยชนะ ซึ่งจากทุกตำนานก็กล่าวเหมือนกันว่ากรุนน่าตัวปลอมได้แลกแหวนกับบรุนฮิลเป็นสัญญามั่น แหวนนิเบอร์ลุงจึงหวนกลับคืนสู่ซิกฟรีดอีกครั้ง และในเวลาต่อมาฤทธิ์ยาที่กริมฮิลสะกดซิกฟรีดไว้ได้เสื่อมลง ซิกฟรีดจึงนึกออกว่าเคยรัก และสัญญาอะไรไว้กับบรุนฮิลแต่มันก็สายไปแล้ว บรุนฮิลได้แต่งงานกับกรุนน่าไปแล้ว ซิกฟรีดไม่สามารถแก้ไขอะไรได้ เขาได้แต่เล่าเรื่องราวทุกอย่างที่เกิดขึ้นให้กูดุลภรรยาของเขาฟัง และมอบแหวนนิเบอร์ลุงให้เธอเก็บรักษาไว้ ส่วนกรูดุลพอรู้ความจริงว่าบรินฮิลเป็นมารหัวใจ วันหนึ่งจึงเยาะเย้ยบรุนฮิลว่าคนที่ฝ่าเปลวเพลิงไปหาเธอไม่ใช่กุนน่าแต่เป็นซิกฟรีดที่ปลอมตัวเป็นกุนน่าต่างหาก และยังเอาแหวนนิเบอร์ลุงมายืนยันคำพูดด้วย บรุนฮิลทั้งเสียใจและโกรธอย่างมาก แม้ซิกฟรีดจะอธิบายกับเธอว่า ตอนนั้นเขาต้องเวทมนต์ของกริมฮิลอยู่ เขาพร้อมที่จะหย่ากับกรูดุลและแต่งงานใหม่กับเธอ แต่บรุนฮิลก็ไม่ยอมรับฟังสิ่งใด ความรัก ความหวังที่เคยทุ่มเท กลายเป็นความเคียดแค้นอย่างมิอาจให้อภัยได้ เธอเตรียมการที่จะแก้แค้นซิกฟรีดโดยแกล้งบอกกุนน่าว่า ตอนที่ซิกฟรีดแปลงกายเป็นกุนน่านั้น เธอได้สูญเสียพรหมจรรย์ให้กับเขาแล้ว กุนน่าโกรธมาก ลืมเรื่องราวความเป็นเพื่อนจนหมดสิ้น เขาให้น้องชายคนเล็ก กุตทอม ไปลอบสังหารซิกฟรีด กุตทอมใช้ดาบแทงซิกฟรีดตอนหลับ แต่ซิกฟรีดไม่ได้ตายในทันที เขาลุกขึ้นมาและสังหารกุตทอมตายคาที่ กูดรนตกใจที่ตื่นขึ้นมาเห็นซิกฟรีดกำลังจะตายก็แทบคลั่ง แต่ซิกฟรีดกลับปลอบภรรยาของตนอย่างสงบก่อนสิ้นใจ ไม่นานต่อมา งานศพของซิกฟรีดก็ถูกจัดขึ้น ซึ่งจากตำนานช่วงนี้บางตำนานเนี่ยได้บอกว่ากุตทอมลอบสังหารซิกฟรีดตอนออกไปล่าสัตว์ โดยพุ่งหอกใส่เขาขณะที่กำลังดื่มน้ำในลำธาร ซึ่งกุตทอมรู้จุดอ่อนของซิกฟรีดเป็นอย่างดี เพราะซิกฟรีดเคยบอกกับกุนน่าไว้ บางตำนานก็ได้กล่าวว่าซิกฟรีดมาหาบรุนฮิลและพบว่าบรุนฮิลอยู่กับกุนน่า ซิกฟรีดได้ต่อว่ากุนน่าว่าเป็นผู้ทรยศหักหลังตนทำให้ตนความจำเสื่อม โดยใช้ยาลบความจำมาให้ซิกฟรีดดื่ม จนทำให้ซิกฟรีดจำบรุนฮิลไม่ได้ หลังจากปะทะคารม ทั้งคู่ได้ชักดาบเข้าต่อสู้กัน บรุนฮิลพยายามที่จะเข้าห้าม แต่ไม่ทันการ ดาบของทั้งคู่พุ่งแทงซึ่งกันและกัน ส่งผลให้ทั้งคู่ตายลงในที่สุดบรุนฮิลที่เจ็บปวดใจอยู่ก่อนหน้าก็หัวใจแตกสลายไม่มีชิ้นดีและยิ่งมาทราบความจริงในภายหลังว่าซิกฟรีดหลงลืมตนก็ยิ่งทำให้เพลิงแค้นในใจปะทุขึ้นมาบรุนฮิลคิดบัญชีแค้นกับผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดเธอสังหารทุกคนอย่างเลือดเย็นไม่เว้นแม้แต่กษัตริย์เบอร์กันดีและมเหสีหรือกวีคีที่ผมเกริ่นในตอนแรกนั่นแหละเมื่อสติเริ่มกลับคืนบรุนฮิลได้หยุดลงมือการสังหารทำให้กรูดุลตัวต้นเรื่องรอดตายจากเหตุการณ์นี้ถึงแม้จะรอดมาได้ก็กลายเป็นคนเสียสติอยู่ดีเพราะทนรับความเสียใจไม่ไหวที่ต้องสูญเสียคนที่รักไปทั้งหมดต่อมาบุญฮิลได้ไปหาน้องชายของกุนน่าที่มีนามว่ากัตทอมให้ช่วยเหลือตนนำศพของทั้งคู่ไปเผา เมื่อจัดแจงศพและกำลังจะเตรียมเผาบุญฮิลได้หยิบดาบขึ้นมาและแทงไปบริเวณใต้ราวนมซ้ายเพื่อปิดชีพตนเองสำหรับเธอนี่คือการตายที่เหมาะสมแล้วเพราะเธอไม่สามารถมีชีวิตอยู่ต่อไปได้อีกแล้วเธอจะออกเดินทางตามคนรักเพื่อใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันที่โลกหน้าหลังจากนั้นบุญฮิลก็ได้กระโดดลงไปยังกองเพลิงที่กำลังเผาศพของซิกฟรีด และไม่นานเธอก็ได้ตายลงบนกองเพลิงตามคนรักของเธอไป จากตำนานหลังความตายของเธอนั้นว่ากันว่าเธอได้กลับไปเป็นวาลคิรีที่วันฮาร่าตามเดิมเพราะความผิดของเธอทั้งหมดได้รับการชำระแล้วแต่อีกตำนานหนึ่งก็กล่าวว่าเธอปฏิเสธที่จะกลับไปเป็นวาลคิรีของเทพโอดินแต่เลือกที่จะมุ่งหน้าตามหาวิญญาณของซิกฟรีดเพื่อจะได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันซึ่งก็ไม่แน่ว่าในมหาศึกคนชนเทพการที่บุญฮิลจุดประกายสงครามแร็กนาร็อกขึ้นอาจจะเพื่อดึงดูดให้ซิกฟรีดปรากฏกายขึ้นก็เป็นได้ขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามารับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดี